วิธีแต่งตัวให้ดูรวย โอ้ <laughs> รวยไหมล่ะ รวยไม่รวยดูที่ตานี้ เหี้ยรวยชิบหายโอ้โหทีมหาเลยไม่จะรวยไม่บรรยะบรรยังรวยไม่เกรงใจใครรวยไม่เกรงใจเพื่อนร่วมลีกรวยชิบหายรวยแบบน่าตรวจสอบการเงินมากกูไม่เคยเห็นลิเวอร์พูลที่แม่งรวยผิดปกติขนาดนี้มาก่อนแม่งซื้อยับอะซื้อจนกูตกใจว่าเสี่ยหมีแม่งแอบไปเทคโอเวอร์ลิเวอร์พูลตอนไหนหรือเปล่าวะทำไม มึงรวยกันเบอร์นี้วะเนี่ยนักเตะราคาแพงนักเตะใหม่ๆฝีเท้าดีๆต่างๆนานาหลั่งไหลเข้ามาในทีมลิเวอร์พูลอย่างไม่ขาดสายแล้วล่าสุดมีข่าวจะเอาอีซักอีกถูกตั้งค่าหัวไว้ระดับ 150-160 ล้านอ่ะคิดดูละกันลิเวอร์พูลแม่งยังมีข่าวว่าสู้อ่ะ มึงจะรวยไปไหนก่อนฮัลโหลถามจริงมึงถูกหวยเหรอไม่เชื่อรวยชิบหายรวยจนไม่น่าเชื่อว่าทีมนี้แม่งเป็นลิเวอร์พูลนะเอาจริงนะตอนนี้นะแล้วลิเวอร์พูลขายนักเตะแม่งก็ได้ราคาดีด้วยนะขายดีอาร์ตไปถึงแม้ว่าจะเสียดายนะตัวนี้เล่นดีนะแต่ไม่เป็นไรนะครับเด็กในสังกัดไปได้ดิบได้ดีที่อื่นก็ดีใจด้วยนะเพราะว่าเขาไปนี่ก็โอ้โหอัพค่าเหนื่อยขึ้นเยอะเลยบานเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นต่อไปว่าต่อไปจะได้อีซักไหมนะก็ถ้าเกิดได้อีซักอีกคนนึงก็ไม่แปลกใจนะเพราะก็มีข่าวอยู่เหมือนกันว่าอีซักเองก็อยากย้ายเหมือนกันนะลิเวอร์พูลก็อยากซื้อนะ <laughs> ไอ้รวยชิบหายลิเวอร์พูลปีนี้นะ